สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำสายนาฬิกานะครับ เป็นการ DIY นะครับทำเองนะครับ จากสายสแตนเลสนะครับ เราจะทำเป็นสายซิลิโคน แล้วก็มี End-link ตรงนี้นะครับสำหรับนาฬิกา Seiko นะครับ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ใช้ตัว buckle นี้เป็นของ Seiko เองนะครับ มาติดตามดูครับทำกันยังไงครับ ง่ายๆครับ นี่นะครับเราจะทำสายนาฬิกาเป็นแบบนี้นะครับ ให้มี end link ตรงนี้นะครับ ต่อกับ เคสนาฬิกานะครับ แล้วก็ใช้ตัว buckle ตรงนี้นะครับ เป็นของ Seiko นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นสายซิลิโคน นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำดู นะครับว่าจะ ทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเราก็ไปซื้อสายซิลิโคนตรงนี้นะครับ มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ หรือว่า Lazada ก็ราคาไม่ถึง100 บาทนะครับ ก็ดูว่าขอบนาฬิกานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ขอบนาฬิกาเราประมาณเท่าไหร่นะครับ ปกติ Seiko 5 รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 22 มิลนะครับ ตรงนี้ 22 มิลนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปนี้เลยมันก็จะมีรูช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับที่เราซื้อมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สาย ซิลิโคนนะครับเขาก็จะมี buckle แบบง่ายๆ ตรงนี้ก็คล้ายๆของ นาฬิกาทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับเส้นละไม่ถึง100 บาทนะครับ แล้วก็เราก็มีสายสแตนเลสนะครับ สายสแตนเลสตัวนี้ก็ต้องเป็นสายที่มากับตัวเครื่องตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เขาเป็นสายที่แถมมากับเครื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราถอดออกจากเครื่องนะครับ ก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราจะใช้ก็คือตัวตรงนี้นะครับ end link ตรงนี้นะครับ มาต่อเข้ากับตัวสายซิลิโคนตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขอบตรงนี้นะครับ เปลี่ยนขอบ buckle ตรงนี้นะครับ ให้เป็นของ Seiko เอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเราซื้อมานะครับ ตัวนี้เราก็ถอดได้นะครับเนี่ย นะครับ เราก็ถอดออกก่อนนะครับ มันก็จะมี สปริงบาร์ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดออกมา อย่างนี้นะครับ ถอดออกมาครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะ เป็นสปริงบาร์เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับเราก็ถอดมาเราก็จะได้สายซิลิโคนตรงนี้นะครับก็พยายามดูว่าตัดให้มันได้ขนาด พอๆกับเส้นนาฬิกาเรานะครับตรงนี้ก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่ง3รูอีกฝั่งหนึ่ง2รูนะครับ นี่นะครับ ครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ถอดออกครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ถอด สายสแตนเลสของเรานะครับ ซึ่ง สายสแตนเลสของเราก็จะเหมือนกันครับเหมือนกับสายเมื่อกี้นะครับมันก็จะมี รูที่เป็น spring bar อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใช้เหล็กแหลมๆทิ่มไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็เป็น spring bar นะครับ นี่ครับ เราก็ใช้เหล็กทิ่มออกไปครับนี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นตัว buckle ของ SEIKO ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตัดตรง ด้านบนนี้นะครับด้านที่จะเข้ากับตัว end link ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็จะตัดให้เป็น มีรูที่เข้าไปกับตรงนี้พอดีครับ นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับเราก็เอา สายเดิมของมันนี่แหละนะครับสายเดิมนี่แหละนะครับเราก็มาทาบลงไปว่าเราจะให้เหลือตรงจุดนี้นะ อีกฝั่งนี้เราจะให้ออกไป นะครับเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดธรรมดานะครับ ก็หาพลาสติกมาลองนะครับ ใช้คัตเตอร์ธรรมดาเนี่ยครับ นะฮะตัดให้มันพอดีนะครับ นะครับ ตัดลงไปนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเราก็จะตัดเหมือนกันนะครับเราก็จะตัดตรงนี้นะครับ ตัดให้มัน พอดีกับ สายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใช้คัตเตอร์ตัดธรรมดาครับคัตเตอร์ตัดนะครับ ให้มันพอดีครับ นะครับ ก็ตัดลงไปฝั่งนี้ครับ ตัดลงไป แล้วก็ตัดลงไปครับแล้วก็ตัด ด้านนี้ออกนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็ตัดออกไปครับ ก็แค่นี้เองครับ นี่ครับเราก็ได้สองข้างนะครับ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ของผมก็ไม่ได้ชำนาญมากนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอามาใส่กับตัว end link ตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เอา end link ตัวนี้มาใส่นะครับ นี่ครับ ใส่ธรรมดานี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ได้แล้วครับ มันก็เข้ากับ end link ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเองครับ นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนี่ เราก็ใส่ end link เข้าไป นะครับ นี่ครับ เราก็ได้สองข้างนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะมาใส่กับนาฬิกาเรา เราก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองครับ นี่ครับ แล้วเราก็ประกอบเข้ากับตัวนี้ครับ ประกอบเข้ากับ buckle ของเจ้า Seiko ที่เราถอดออกมานี่นะครับ เราก็ใส่ย้อนเข้าไปครับ เมื่อกี้เราถอดออกมาใช่ไหมครับ เราก็ใส่สปริงบาร์ ย้อนเข้าไปแค่นั้นเองครับ นี่ครับ ยังไม่เข้านะครับ เข้าไปแล้วครับเนี่ยครับข้างหนึ่ง นะครับ อีกข้างก็ ใส่ให้มันพอดีกับแขนเรานะครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปว่าจะใส่รูไหนนะครับ มันก็ปรับได้อยู่แล้วนะครับ มันมี 3-4 รูตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้อยู่แล้ว นะครับ มันยาวไปเราก็ตัดออกนะครับ ขึ้นกับว่าขนาดข้อมือเราเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ตรงนี้ครับ สายนาฬิกาที่ มี end link นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตัว buckle ของ Seiko ตรงนี้นะครับ นี่เองครับ จากนั้นก็มาประกอบเข้ากับตัวนาฬิกา นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็ด้านนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับด้านที่มีตรงนี้นะครับ ให้อยู่ด้านบนด้านนี้นะครับวิธีการเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็หาเหล็ก ทิ่มตรงสปริงบาร์ตรงนี้นะครับให้มันเข้าไปข้างในนี้ครับ ก็เลื่อนดังแก๊กเนี่ยมันก็เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะสวยครับสวยงามขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับเราก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็หา ทิ่มลงไปนะครับหาเหล็กทิ่มลงไป นะครับเข้าด้านหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ทิ่มอีกด้านหนึ่ง ก็เลื่อนนะครับดังแก๊กเข้าแล้วครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับ เป็นไงครับ ก็สวยงามมันจะไม่มีช่องว่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะสวยกว่าตัวที่ซื้อมานะครับพอซื้อมามันก็จะเป็นอลูมิเนียมบางๆหรือคล้ายๆสังกะสีนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของไซโก้อยู่แล้วนะครับมันก็จะดู สวยงาม นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีขอบเราก็เปลี่ยนมีหลายๆสีนะครับตัวซิลิโคนนี้เราลองดูนะครับมันจะมี สีน้ำเงินสีดำ สีน้ำตาลนะครับ ก็ดูนะครับว่าตัวไหนที่เราชอบนะครับ ใส่ในหลายๆโอกาสนะครับก็ ไปลองเลือกดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ยังไงครับเป็นไซโก้5นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นช่างไม่ต้องเป็นอะไรนะครับก็ซื้อมาแล้วก็ เปลี่ยนง่ายๆแค่นี้เองครับ ไปลองทำดูครับสนุกดีครับเปลี่ยนได้หลายสีนะครับหรือว่าเราจะกลับมาใช้ไอตัวสแตนเลสของเรานะครับเวลาเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนกลับง่ายๆครับไม่ได้เสียหายครับสายสแตนเลสก็ไม่เสียหายเราก็สามารถที่จะ นำกลับมาใช้หรือว่ากลับมาใส่เหมือนเดิมได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรเลย นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับไปลองทำดูครับสนุกสนุกครับ ขอบคุณครับ